รีวิวข้อเสียลู่วิ่ง Xiaomi นะครับ ซึ่งใช้มา 2 เดือนเต็มๆแล้วนะครับ นี่ทุกคนมีคำถามเยอะมากเลยนะครับอาชิก็ต้องใช้มันก่อนนะครับ ถึงจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมได้ว่ามีปัญหาจากการใช้งานจริงๆนะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือใช้มาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ วิ่งก็ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะครับ นี่ ใช้งานปกติยังไม่มีปัญหานะครับ อาจจะมีเสียงก๊อกเสียงแกรกอยู่ตรงนี้ แต่มันก็หายไปแล้วนะครับ ปัญหาแรกนะครับ เสียงก๊อกเสียงแกรกไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ ปัญหาอย่างที่2ก็คือ นี่ตัวบิดตรงนี้ครับ สองฝั่งนะครับ มันบางทีมันหมุนออกยากมากเลยนะครับ เวลาหมุน บางทีสุภาพสตรีอาจจะหมุนยากนิดนึงเวลา ตั้ง ขามันขึ้นนะครับ อันที่3นะครับ อันนี้นะครับ เวลาดึงออกมันยากมากทุกคนมันแข็งมากเลยนะครับ นะครับ นี่อันที่4นะครับ บางทีเราวิ่งไปสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ สายพานตรงนี้มันจะเบี่ยงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สมมุติซ้ายมาขวาขวามาซ้ายนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็นี่นะครับใช้หกเหลี่ยมหมุนนะครับ ถ้ามันเบี่ยงมาทางนี้เราก็ ซ้ายหมุนซ้ายนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ถ้ามันเบี่ยงมาทางขวานะครับ เราก็ไขทางขวา หมุนทำเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ แค่นี้เราก็แก้ปัญหาได้นะครับสำหรับคนที่ถามมาว่า พี่คะใช้เจลเขาเรียกอะไรอะเจลหล่อลื่นสำหรับลู่วิ่งอะครับให้เราแบบ พับมันไปก่อนนะครับพับขึ้นนะครับ นี่แล้วเราก็สามารถที่จะ หยอดเจลตรงนี้ได้เลยนะครับ เจลหล่อลื่นสำหรับลู่วิ่งนะครับ สักเดือนละครั้งก็ได้นะครับ มีขายทั่วไปด้วยนะครับ ส่วนปกติที่เขาแถมมามันมีแค่หลอดแบบนิดเดียวเองนะครับ มันจะได้ไม่มีเสียงฝืดๆนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนปัญหาต่อไปก็คือ น้ำหนักมันหนักมากนะครับ ประมาณ 30 กว่ากิโลมั้ง ถ้าจำไม่ผิด 30 ป่ะ คือแบบผู้หญิงตัวเล็กๆอาจจะ ยกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหนักจริงๆ ขนาดตัวชี้เองแบบ ยังรู้สึกว่ามันหนักเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ ปัญหาต่อไปก็คือมันจะมีช่วงข้อต่อตรงนี้ครับ ข้อต่อของตัววิ่งอะครับ รู้สึกตอนที่เราเดินนะครับ มันจะรู้สึกได้ว่าตรงนี้มันมีข้อต่อนะ มันเหมือนแบบวืดๆนิดนึงอ่ะ มันแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนโดนแบบหลุมนิดนึงอ่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าตรงนี้เป็นข้อต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่บอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็คือ เครื่องนี้มันต่อ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ คือใช้รีโมทอย่างเดียวนะครับ ใช่ แล้วก็ ปรับระดับได้ถึง 10 หรือ 10 ถึง 10 ถึง 12 ป่ะ หรือ 10 จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็รีโมทนะครับ ถ้าเขาบอกว่ารีโมทหายจะทำยังไงก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็คงอาจจะถามคนที่ซื้อมาหรือร้านที่ซื้อมาติดต่อว่ารีโมทเสียหรือยังไงเราก็คงติดต่อเขาอีกทีนึงสมมุตินะ ส่วนรีโมทยังไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ยังใช้งานดีนะครับ อาทิแรปไว้เฉย ถ้าถ่านหมดก็ แงะมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนสายพานเนี่ยครับ มันเปื้อนง่ายเหมือนกันเนาะ ก็ใช้งานเสร็จก็เช็ดนิดหนึ่งนะครับ ให้มันสะอาดอยู่เสมอนะครับ เวลาเช็ดเราก็ ใช้มือเลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนแล้วก็เช็ดเลื่อนแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนพลาสติกที่มันลอกนี่มันก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรที่มันห่ออยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วคนที่ถามว่ามันเสียงดังไหมนะครับ เดี๋ยวอาชีจะเปิดให้ดู ถ้าตัวเครื่องจริงๆแล้วมันไม่เสียงดังนะทุกคน แต่ถ้าเราไม่อยู่ข้างบนมันจะเขาเรียกอะไรมันจะไม่วิ่งต่อ เราต้องอยู่ข้างบนด้วยนะครับ มันถึงจะวิ่ง นะครับ จริงๆแล้วเครื่องอ่ะมันไม่มีเสียงเลย ไม่ค่อยมีเสียงอ่ะ แต่มันจะมีเสียงตอนที่เท้าเราตกกระทบกับลู่อ่ะ ทุกคน เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม มันก็คือเสียงที่เราแบบตกกระทบกับลู่แต่ถ้าเราย่อง แต่ถ้าเราวิ่งตรงนี้มันก็ มีเสียงระดับหนึ่งอ่ะทุกคน มันก็ปกติอ่ะ เราว่านะ มันก็เป็นเสียงที่มันตกกระทบอ่ะมันก็ต้องมีบ้างนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้สามารถวิ่งได้นะครับ ออกกำลังกายได้นะครับถ้ามีโควิดรอบ2เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ เนาะก็รักษาให้ดีนะครับพวกแบบ ไขควงของมันนะหกเหลี่ยมแล้วก็รีโมทนะครับ ส่วนอย่างอื่นยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอาชีขอคำถามใน YouTube นี้หนึ่งนะน่าใช้มากเลยอ๋อมันต่อ KS Flip ใช่ไหม Flip ใช่ไหมไม่ได้นะครับ แล้วก็ช่วยกลับมารีวิว <laughs> ใช่ตอนนี้มารีวิวให้แล้วครับใช้งานดีนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็ใช้ดีครับทุกคน มีคนบอกว่าเคยใช้งานเกิน1ชั่วโมง ความเร็วเกิน6ไหมถ้าเป็นยังไง ก็อาชิใช้ความเร็วประมาณ 5.5 ถึง 6 นะครับ สูงสุดประมาณ50นาทีเองอะตอนนั้นก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะครับ เสียงดังมากไหมก็เสียงดังตอนที่เราตกกระทบนิดนึงนะครับ น้ำมันหยอดนะอธิบายไปแล้วนะครับมีขายที่ไหนทุกคน Lazada Shopee มีหมดเลยนะครับทุกคนสามารถเปรียบเทียบราคาได้หมดเลยนะครับ มันอยู่ที่ ค่าขนส่งแล้วก็รับประกันหลังการขายซึ่งร้านที่อาชิซื้อมันจะเป็น รับประกัน3เดือนนะครับ ต่อแอป ไม่ได้โหมดออโต้ใช้งานไม่ได้เลยใช่ครับแต่ยังไงเราก็วิ่งอย่างเดียวเราก็มีรีโมทนะครับ ซื้อที่ไหนโอเคบอกแล้วเสียงดัง รีโมทหายนี่งานเข้าเลย <laughs> ใช่ครับอาชิซื้อมาจากShopee นะครับ ใช้สารหล่อลื่นเติมมาโอเคก็ประมาณนี้ นะครับ ถ้าทุกคนแบบอยากรู้ตรงไหนอีกก็ถามมาได้นะครับก็ประมาณนี้จากผู้ใช้งานจริงของลู่วิ่ง Xiaomi นะครับ นี่ใช้ดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้อาชีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ